จุดเด่นของเราคือปริมาณลูกชิ้นที่เราให้เยอะ แล้วก็อร่อยเข้มข้นแน่นอน รสชาติเหมือนกันทุกวัน อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ แม่ค้าสวยค่ะ สูตรของเราไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอน สูตรของเราเข้มข้นรสชาติจัดจ้านค่ะ ให้ลูกชิ้นเยอะ แล้วก็ปริมาณกับราคาเนี่ยคุ้มต่อกัน ที่ร้านเราตอนนี้มีอยู่ สี่ เมนู signature ของที่ร้านเลยคือน้ำยากะทิค่ะ เนื้อปลาจะฟู ลูกชิ้นจะเด้ง แล้วก็นุ่มอร่อย สวัสดีค่ะ เจ๊ก้อยนะคะ จากร้านขนมจีนลูกชิ้นตักเจ๊ก้อยค่ะ ทำอะไรมาก่อนทำมาเยอะมากกาแฟหลายอย่าง มันไม่ประสบความสำเร็จ แล้วพอเรานึกขึ้นได้ก็คือ เราพอมีวิชาติดตัวทำขนมจีน เราก็เลยคุยกันว่าเราลองเริ่มในตรงนี้กันดูไหม ลองถ่ายลง TikTok ดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ประสบความสำเร็จในตรงนี้ แรงบันดาลใจคือเราเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย เรายังไม่เคยเห็นร้านขนมจีนร้านไหน ที่ว่าให้ลูกชิ้นเยอะ แล้วก็ปริมาณกับราคาเนี่ยคุ้มต่อกัน ด้วยราคาเนี้ยสามารถเข้าถึงได้ทุกอาชีพกำไรเราไม่ได้เยอะอะไรหรอก แต่เราอยากให้ลูกค้าเราอะให้เขารู้สึกว่าเขาคุ้มที่ได้มาร้านเรา ที่ร้านเราตอนนี้มีอยู่ สี่ เมนู คือน้ำยากะทิ จุดเด่นของน้ำยากะทิเราเลยเนี่ยคือรสชาติจะเข้มข้น เนื้อปลาจะฟู ลูกชิ้นจะเด้ง แล้วก็นุ่มอร่อย ต่อมาคือน้ำยาป่า น้ำยาป่าเนี่ยเราจะใส่ปลาร้าด้วย คนที่ไม่ทานปลาร้าสามารถทานของเราได้เพราะกลิ่นไม่แรงมาก จะมีแกงเขียวหวานเนื้อ เขียวหวานเนื้อของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นเนื้อติดมัน ซึ่งลูกค้าจะชอบมาก เมนูสุดท้ายคือแกงหน่อไม้ไก่ แกงหน่อไม้ไก่เนี่ยเราจะให้ปริมาณเยอะ
อะไรเป็นเคล็ดลับในการมัดใจลูกค้าครับ
แม่ค้าสวยค่ะ นอกจากแม่ค้าสวยแล้วก็จะมีรสชาติที่เราทำแบบเข้มข้น ร้านเราแตกต่างจากร้านอื่นยังไง นอกจากปริมาณที่เราให้เยอะแล้ว สูตรของเราไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอน สูตรของเราเข้มข้นรสชาติจัดจ้านค่ะ และรสชาติของเราไม่เคยเปลี่ยน เรารักษาคุณภาพและมาตรฐานของร้านเราไว้ให้คงที่ที่สุดแล้ว ทุกอย่างจะ ห้าสิบ บาทหมดเลย ยกเว้นแค่แกงเขียวหวานเนื้อ อันนี้จะเป็น หกสิบ บาท ตอนนี้ที่ร้านเราจะจัดโปรโมชั่นวันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ คือถ้าเกิดลูกค้ามาซื้อขนมจีน จะลุ้นรับรางวัลใหญ่เลยคือเป็นโทรทัศน์ หนึ่งถ้วยต่อหนึ่งรางวัล ลุ้นได้ทุกถ้วยเลยนะคะ ร้านขนมจีนลูกชิ้นตักเจ๊ก้อยนะคะ เปิดอยู่ที่ตลาดเอาท์ดอร์เพชรเกษมนะคะ อยู่ด้านหน้าเมเจอร์เพชรเกษมอยู่ติดถนนเลยนะคะ ร้านเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงถึงสามทุ่มแต่อาจจะหมดก่อนนะคะ ฝากช่องทางติดต่อของร้านเราด้วยนะคะ ในเพจ Facebook และช่อง TikTok นะคะ ชื่อร้านขนมจีนลูกชิ้นตักเลยค่ะ